การหารเศษส่วนและจำนวนคละ การหารเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ การหารจำนวนคละให้เขียนจำนวนคละเป็นเศษเกินก่อนนะคะ แล้วจึงนำมา หาผลหารนะคะ ตัวอย่างเช่น พิจารณา1เศษ3ส่วน5หารด้วย6ค่ะ จะได้คือ1เศษ3ส่วน5หาร6นะคะ เราจะเปลี่ยน จำนวนคละ ให้เป็นเศษเกินนะคะ1เศษ3ส่วน5เปลี่ยนให้อยู่ในรูปเศษเกินก็จะได้ เศษ8ส่วน5ค่ะ หาร6เป็นจำนวนนับใช่ไหมคะ ตัวส่วนของเขาก็คือ1ค่ะ ก็ได้เศษ6ส่วน1นะคะ ทีนี้ขั้นต่อไปนะคะ นำเศษ8ส่วน5นำลงมาเขียนต่อค่ะ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายอะไรคะ คูณนะคะ แล้วเศษ6ส่วน1ให้กับเศษกับส่วนนะคะ ก็จะได้1ส่วน6ค่ะ ต่อมาค่ะ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนใช่ไหมคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้ เราต้องดูก่อนค่ะจำนวนไหนที่สามารถ นำมาตัดได้ทั้งเศษและส่วนนะคะ ก็คือ 8 กับ 6 ค่ะ 8 หารด้วย 2 นะคะนำ2ไปตัดทั้งเศษและส่วนนะคะ 2 ตัด 8 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 4 ตัวนี้นะคะ ต่อมาค่ะ 6 ตัดกันเหลือเท่าไหร่คะ 3 นะคะ ต่อมาค่ะนำไปคูณก็จะได้ เศษนะคะ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน เศษก็คือ4คูณ1ได้เท่าไหร่คะ 4 ค่ะ ต่อมาค่ะ ส่วนคูณกันก็คือ 5 คูณอะไรคะ คูณ 3 ได้ 15 นะคะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือเศษ4ส่วน15 นั่นเองค่ะ การหารเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ มาดูตัวอย่างต่อไปกันดีกว่าค่ะ พิจารณา 6 หาร1เศษ2ส่วน5นะคะ 6 เป็นอะไรคะจำนวนนับใช่ไหมคะ หารด้วย1เศษ2ส่วน5นำ6มาเขียนเหมือนเดิมค่ะ ตัวตั้งใช่ไหมคะ หารเหมือนเดิม เปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปอะไรเอ่ย เศษเกินนะคะ1เศษ2ส่วน5เขียนให้อยู่ในรูปเศษเกินก็จะได้ เศษ7ส่วน5ค่ะ ทีนี้นำ6ที่เป็นตัวตั้งนำลงมาเขียนบรรทัดที่2ค่ะ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายอะไรคะ คูณค่ะ กับเศษกับส่วน กับเศษ7ส่วน5เป็นเศษ5ส่วน7นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ จับคู่กันเลยค่ะ เศษคูณเศษนะคะ เศษคูณเศษก็คือ6คูณด้วย5ตัวส่วนก็ยังคงเดิมก็คือเลขอะไรคะ เลข7ค่ะ6คูณ5เท่ากับเท่าไหร่คะ30ค่ะ ส่วนด้วยอะไรคะ ส่วนด้วย7ค่ะ แต่30ส่วน7สามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ ต้องทำให้อยู่ในรูปอะไรคะจำนวนคละค่ะ เพราะมันอยู่ในรูปเศษเกินอยู่นะคะ ดังนั้น6หาร1เศษ2ส่วน5ก็จะได้เท่ากับ4เศษ2ส่วน7นั่นเองค่ะ การหารเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ ข้อต่อไปค่ะครูจะยกตัวอย่าง การหารจำนวนคละกับจำนวนคละค่ะ ตัวอย่างเช่น3เศษ1ส่วน2หาร2เศษ3ส่วน4นะคะ นักเรียนต้องทำจำนวนคละทั้งสองจำนวนนี้ให้อยู่ในรูปอะไรคะ เศษเกินค่ะ3เศษ1ส่วน2อยู่ในรูปเศษเกินก็จะได้เศษ7ส่วน2ค่ะ ต่อมาค่ะ2เศษ3ส่วน4ให้อยู่ในรูปเศษเกินก็จะได้11ส่วน4นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ7ส่วน2เหมือนเดิมค่ะ เป็นเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ กับเศษกับส่วนของเศษ11ส่วน4ก็จะได้เศษ4ส่วน11นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เศษคูณอะไรคะ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน ก็จะได้เท่าไหร่เอ่ย เศษคูณเศษคือ7คูณ4เท่ากับ28นะคะ ส่วนด้วยอะไรคะ2คูณ11 22นะคะ เศษ28ส่วน22สามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ไหมคะ ได้ค่ะ โดยการนำ2มาตัดทั้งเศษและส่วนนะคะนำ2ไปตัดทั้งเศษทั้งส่วน2อะไรได้28 2คูณ14นะคะ ต่อมาค่ะ2คูณอะไร22คะ2คูณ11นะคะ ก็จะได้เศษ14ส่วน11ค่ะ ทีนี้เศษ14ส่วน11อยู่ในรูปเศษอะไรอยู่คะเศษเกินนะคะ เศษเกินต้องทำให้อยู่ในรูปอะไรคะจำนวนคะนะคะ ดังนั้นก็จะได้1เศษ3ส่วน11นั่นเองค่ะ